สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับอีกเช่นเคยนะครับ พบกับน้องบูมนะครับ ผมอยู่ในพื้นที่จังหวัด Rayong อำเภอ Ban Chang ตำบล Samnakthon นะครับ ก็อยู่แถววัดยายลานะฮะท่านผู้ชม แถวนี้นะครับมีบ้านมีอะไรให้เราได้รับชมกันเยอะแยะนะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดูบ้านทรงกล่องนะฮะ หลาย ๆ ท่านเคยเห็นนะว่าเป็นยังไง แต่เราไม่เคยรู้เลยนะครับว่าบ้านทรงกล่องเนี่ยการสร้างด้านในเป็นแบบไหนหลังคาเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราได้รู้กันแล้วนะครับ ก็หลังนี้จะมี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง พร้อมระระเบียงหน้าบ้านนะครับ ในพื้นที่ตัวบ้านเนี่ย สองงานครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับ คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นโอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปพบกับพิธีกรนะครับนำเสนอพาท่านผู้ชมไปคุยกับช่างนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ let's go.
วันนี้นะคะเรามาอยู่กับช่างแจ็คนะคะ ช่างแจ็คจะพาเรารีวิวบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าช่างแจ็คเป็นคนสร้างเองเนาะก่อนอื่นเลยนะคะจะถามช่างว่า อ่าช่างบ้านหลังนี้ค่ะ ตอกเสาเข็มไหมคะ หรือว่าเท footing ไหมคะ
เทฐานแผ่ครับ
คะ
เท footing ฐานแผ่ครับ
เท footing ฐานแผ่นะคะแล้วก็ความสูงจากพื้นพื้นดินนะคะจากตัวบ้าน
ครับ
ความสูงเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวตัวบ้านหรือตัว
อ่าจากความพื้นดินขึ้นบ้านเนี่ยค่ะ
อ๋อห้าสิบเซนครับ
ห้าสิบเซนนะคะ แล้วก็ ด้านบนค่ะ หลายๆ คือหนูไปถ่ายมาหลายหลัง คืออยากจะสอบถามเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับแบบบ้านทรงกล่อง อันนี้โมเดิร์นทรงกล่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
หลังคาทำจากอะไรคะ
เมทัลชีทครับ
เมทัลชีทเนาะ
ครับ
ช่างคะแล้วสอบถามหน่อย น้ำอ่ะจะไหลยังไงคะ คือคือขังไหมข้างบนนะคะ
อ๋อ มันก็ไหลปกติคือหลังคาทั่วๆไป
อ่ะหลังคา
หลังคาทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็ทำตัวกันย้อน กันย้อนหมายถึงเวลาน้ำสาดมา มันจะมีตัวแผ่นเมทัลชีทแล้วเราหักกันย้อน น้ำก็จะไม่ซึมเข้ามา
โอเค
แล้วก็จะมีแผ่นปิดหน้าอีกทีนึงเพื่อบังอายไม่ให้ฝนสาดเข้าไปครับ
ค่ะอันนี้คือความรู้พื้นฐานนะคะเผื่อที่ท่านผู้ชมอยากได้บ้านทรงกล่องจะทำยังไงนะคะหรือว่ายังไงโทรสอบถามช่างได้เดี๋ยวหนูจะให้เบอร์ช่างเนาะที่อ่าแล้วเรามาคุยกันเรื่องด้านหน้าเลยเนาะกระเบื้องเนี่ยค่ะ ขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้
กระเบื้องโถงอ่าเขาเรียกว่าระเบียงหน้าบ้านใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้ระเบียงหน้าบ้านเป็นทรงพื้นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับยี่สิบคูณเมตรยี่สิบ
ยี่สิบคูณเมตรยี่สิบเนาะใช้กระเบื้องขนาดเท่าไหร่อะจ๊ะ
เป็น
สิบห้าคูณเมตรเหรอคะ
กระเบื้อง ตัวนี้ยี่สิบคูณเมตรยี่ครับ
ยี่สิบคูณเมตรยี่นะคะ แล้วก็หนูขอสามสอบถามโซนข้างหน้าเนี่ยอันนี้เป็นกระเบื้องหรือเป็นหินอะไรคะ
เป็นกระเบื้องครับ
เป็นกระเบื้องนะคะ
เป็นกระเบื้องครับ
อืม
เป็นกระเบื้อง ครับ
ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
อ่ะค่ะ อันนี้จับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
มันเป็น
โชว์เสาอะคะ
มันเป็นเสาเสาข้างในเป็นเสาเหล็ก ซึ่งรับโครงหลังคาเรา
ค่ะ
ทีนี้เราก็ก่อบิ้วไปเพื่อซ่อนท่อท่อน้ำตรงนี้มันจะมีรางน้ำของของหน้าบ้านครับ
ค่ะ
มันจะมีรางน้ำมาแล้วก็ท่อฝังอันนี้แล้วก็ฝังท่อไป เพื่อไม่ให้มันเห็นท่อ
อืม อ่าฮะอืมอันนี้คือได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
มาค่ะ เรามาถึงความสูงค่ะ พื้นถึงฝ้าเนี่ยขนาดประมาณเท่าไหร่คะช่าง
สามเมตรครับ
สามเมตรนะคะ
ครับ
กระจกประตูหน้าบ้านค่ะ ขออภัย ประตูหน้าบ้านขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ประตูหน้าบ้าน พอเต็มเต็มสี่เมตรเลยครับ ช่องช่องหน้ากว้างครับหน้า
อืมสี่เมตร อันนี้เป็นสั่งตัดเหรอคะ
ครับ คือเรามาติดตั้งที่นี่เลยครับ
ติดตั้งที่นี่อืมแล้วความสูงอะจ๊ะ
ครับ ช่างก็ติด ความสูงของประตูก็สองเมตรมาตรฐานเลยครับ
สองเมตรมาตรฐานนะคะ คูณสี่เมตรนะคะเนาะอ่า
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่า เนี่ยหนูอยากทราบว่าราคาเท่าไหร่คะ ถ้าเป็นประตูอย่างเดียวอะค่ะ
หมอประตูชุดนี้ครับประตูชุดนี้ช่างช่างกระจกอ่ะเขาคิดผมอยู่ที่สองหมื่นกับแปดพันบาท
สองหมื่นกับแปดพันบาทอื
ครับมันเป็นซีเนียมสีดำแล้วก็ซอยฟัก
ม โอเค
มันจะสูงกว่าครับ
ช่างคะขอสอบถามอีกทีนึงค่ะ ระเบียงเนี่ยขนาดเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่จ๊ะ
แปดเมตรคูณสี่เมตรครับ
แปดเมตรคูณสี่เมตรนะคะ
ครับ
กว้างสี่
อ่า กว้างสี่ยาวแปดเมตรจ้ะ
ครับประมาณสี่เมตรครับ ครับ
เรามาถึงโซนหน้าต่างเนาะ อันนี้เป็นหน้าต่างหลอกใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าหน้าต่างอะไรคะ
เป็นบัว เป็นบัวครับตัวนี้
อันนี้นะคะ
อ๋อ หน้าต่างปิดตายครับ
หน้าต่างปิดตาย หน้าต่างโชว์ อันนี้หน้าต่างโชว์เนาะอ่ะไซส์ขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
หน้าต่างโชว์ครับครับ หกสิบเมตรห้าสิบครับ
หกสิบเมตรห้าสิบเนาะโอ้โห
ครับ ครับ กว้างครับ
กว้างหก
เมตรห้าสิบ
ใช่ค่ะ กว้างหกสิบ สูงเมตร อ่ะ ห้าสิบเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรคะ
ครับ เป็นกระเบื้องครับ
กระเบื้องปูสูงเลยนะคะ
ครับ
ปูสุดเลย
ผู้สูงเต็มครับ
อันนี้คือเจ้าของบ้าน request มาหรือว่าช่างเป็นคนออกแบบค่ะ
ของบ้าน เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านแนะนำต้องการสไตล์นี้ประมาณนี้ครับ
อ๋อ ช่างก็เป็นคนออกแบบทุกอย่างเองเลยในบ้านหลังนี้ใช่ไหมคะ
พร้อมออกแบบพร้อมกับลูกค้า ลูกค้าต้องการคือ
อ๋อ
เราก็แนะนำลูกค้าไปครับ
จ้ะ อืม โอเคมาค่ะ
ครับ
เรามาถึงโซนห้องโถงนะ ถือว่าห้องรับแขกกัน <laughs> ช่างคะ เข้ามาเลยค่ะ นี่ กระเบื้องนี่เป็นไซส์อะไรจ๊ะ
หกสิบคูณหกสิบครับ
หกสิบคูณหกสิบสีลายสวยมากเลยเนาะ
ครับ
อันนี้เจ้าของบ้านเลือกเองเหรอจ๊ะ
เลือกเองครับ
เลือกเองเนาะ
ผมมาเลือกเอง
ขนาดห้องโถงเนี่ยเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้มันสี่คูณห้าครับ
อ่ะ กว้างสี่
ครับ
ยาวห้าเมตรอืม
ยาวห้าเมตรครับ
สูงนะคะ พื้น
สูงก็สามเมตร สูงสามเมตรครับ
แล้วก็เป็นฝ้าหลุม
เป็นฝ้าหลุมครับฝ้าหลุม
เจ้าของบ้านมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มือเสียอะไรเพิ่มเติมจากราคานี้
มีไฟมีไฟไฟซ่อนอยู่ในหลุม
อ๋อมีไฟซ่อนด้วยในหลุมนี้นะคะอันนี้เปิดไฟได้ไหมคะ
ครับ ครับ ไฟยังไม่เข้าครับ
ยังไฟไม่เข้า <laughs> อ่ะ ทำไม ช่างให้ปลั๊กเยอะจังเลยค่ะปลั๊กใช้สอยกี่จุดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฉพาะในห้องโถงนี่มันเจ็ดเจ็ดแปดจุดเนาะ
ครับปลั๊กในในแบบคืองานไม่มีแบบพอลูกค้าต้องการช่างก็จัดให้
ทำไม อ๋อลูกค้าต้องการจัดให้คือไม่ได้มีเพิ่มอะไรจากราคานี้
จัด ไม่มี ไม่เพิ่มไม่ได้เพิ่มราคาลูกค้า
อ๋อก็คือใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็มีช่อง
ใช่ครับ
service หนึ่งช่อง
ครับช่อง service ขึ้นไปครับ
ค่ะ ต่อมาเนาะเรามาดูขนาดเนี่ยเวลาเราเดินเนี่ยขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
นี่ไม่ห้าสิบครับทางเดิน
ทางเดินเมตรห้าสิบ
ครับ
จ้ะอ่าเรามาดูห้องนอนแรกนะคะ ประตูนี่เป็นประตูอะไรคะช่างหนูขออนุญาตปิดเนาะ
มันเป็นไม้ มันเป็นไม้พวกไม้สนนิวซีแลนด์
ไม้สนนิว
นิวซีนิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์อืม
ครับ ราคาไม่สูงครับพันกว่า
พันกว่าบาทนะคะ
ครับ
สีสวยมากอันนี้คือช่างต้องมาทาสีใหม่ไหมคะเนี่ย
ใช่ถูกต้องครับ
คือเป็นไม้ธรรมดาเป็นไม้มาแล้วช่างก็มาทาสแลกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นไม้ธรรมดา ทำ ใช่ครับมาขัดทำสีครับ
ห้องนอนขนาดเท่าไหร่คะห้องนอนหนึ่งขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้สี่คูณสี่ครับ
ห้องนอนสี่คูณสี่กระจกสองบานนี่กระจกขนาดเท่ากันไหมคะเท่าไหร่คะ
เท่ากัน หกสิบเมตรห้าสิบครับ
กว้างหกสิบนะคะยาวเมตรห้าสิบ
ใช่ครับ
เรามาถึงห้องน้ำนะคะ
ครับ
ห้องน้ำขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ห้องน้ำนี่เมตรห้าสิบคูณสองเมตรครับ
เมตรห้าสิบคูณสองเมตรกระปูกระเบื้องสูงสุดเลยใช่ไหมคะช่าง
ครับ สูงสุดเลยใช่ใช่ครับ
ในราคาเนี่ยเดี๋ยวช่างบอกราคากับท่านผู้ชมหน่อยเนาะราคาหลังเนี้ยเท่าไหร่คะ
ราคาหลังนี้รวมเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ล้านแปด
ล้านแปดท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะล้านแปดในที่นี้หมายถึงรวมรั้วด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปดูรั้วรอบๆนอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ราคานี้ไม่รวมอะไรบ้างคะช่าง
ไม่รวมสุขภัณฑ์ไม่รวมหลอดไฟโชว์
ไม่รวมไฟโชว์ไม่รวมสุขภัณฑ์คือเจ้าของบ้าน
เลือกสินค้าเอง
จ่ายส่วนต่าง
ครับ
เนาะ เรามาถึงห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนที่สองขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้เป็นห้องแต่งตัวครับ ห้องห้องแต่งห้องแต่ง
โอ้ท่านผู้ชมห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวนะจ๊ะห้องแต่งตัวนี่ขนาดเท่าไหร่คะ
สี่คูณสี่ครับ
ห้องแต่งตัวสี่คูณสี่
ครับ
โอ้ คือห้องใหญ่เลยเนาะห้องนอนที่สองนี่คือแบบถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ครับอันนี้ครับ
มาค่ะเรามาถึงห้องห้องแต่งตัวเสร็จแล้วเรามาดูห้องน้ำอืมห้องน้ำนี่โห
ครับ
ห้องนี้อลังการเลยมีแบบแยกโซนด้วยนะคะกระจกรวมในราคานี้ไหมคะ กระจกเนี่ยค่ะ
รวมไปแล้ว
รวมแล้วนะคะ
ครับ
อ่ะ อันนี้เป็นโซนอะไรคะเป็นโซนอ่าง
อ่างล้างหน้าครับ
อ่างล้างหน้าโซนแห้งนะคะแล้วก็มา
ครับโซนแห้งครับ
โซนเปียกโซนเปียกนี่ก็คือลูกค้าซื้อ shower พวกอะไรเองใช่ไหมคะช่างก็ทำเดินสายท่อ
ถูกต้องถูกต้องครับ
เครื่องทำอุ่นไว้ให้
ใช่ครับ เดินสาย
ขนาดสูงเท่าไหร่คะทำไมหนูเห็นเหมือนสูง เหมือน เลยมาตรฐานหรือเปล่าคะเพราะปกติหนูเห็นแบบเตี้ยๆอันนี้สูงเท่าไหร่คะ
สอง ปกติก็สองหกถึงสองแปดแต่หลังนี้ลูกค้าต้องการสูงคือสามเมตร
สูงสามเมตรคือทุกห้องเลยสามเมตรหมดเลยอ๋อคือเท่ากันเนาะ
ใช่ครับ ครับห้องน้ำห้องน้ำก็จะสูงกว่านิดนึงเพราะว่าพื้นมันลงมาหน่อยหนึ่ง
ไม่ได้
ประมาณสองเมตรห้าอะไรประมาณนี้ครับ
สวยมากเลยนะเนี่ย อันนี้คือช่างออกแบบหรือว่าลูกค้าแบบ request มาเหมือนกัน
ลูกค้าต้องการครับจริงๆในแบบมันก็ไม่มีเพราะลูกค้าต้องการช่างอะไรจัด
เราต้องการแบบ จัดให้อ๋อ
จริงๆมันก็ทำยากรายละเอียดมันตรงนี้มันจะทำยาก ตัวนี้จะมีกระจกเต็มบานแล้วก็มีไฟซ่อนอยู่ มีไฟซ่อนอยู่ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยครับ
มีไฟซ่อนด้วยมีกระจกด้วยอ่ายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะอ่ะมาถึงห้องต่อมาอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
หนูขอสอบถามนิดนึงค่ะอันนี้เขาเรียกว่าประตูอะไรคะ
ประตูบานเลื่อนครับ
ประตูบานเลื่อนราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้อยู่ แปดพันห้าร้อย ครับ
แปดพันห้าร้อยทั้งเซตเลยเห
ใช่ครับ
รอคะอันนี้คือเจ้าของบ้านเสียไหมหรือว่าช่างเป็นคนจ่ายให้ทั้งหมด
ช่างจ่ายอยู่แล้ว
ช่างจ่ายอยู่แล้วเนาะอ่ะขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้เม็ดเม็ดคูณสองเม็ดครับ
เมตรคูณสองเมตรโอ้โห
ครับ
สวยงามนะคะเนี่ยหนูไม่เคยเจออันนี้มันเหมือนแบบ ด้านในเป็นอะไรคะ
ก็กระจกฝ้าทั่วๆไปนะครับ
กระจกฝ้าทั่วไปเนาะที่แบบว่ามองแล้วไม่เห็นใช่ไหมคะ
ครับ มันก็จะมองมองนิดนึงครับเบอร์เบอร์นิดนึง
เบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์นิดนึงนะ
ครับ
ห้องนอนอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
สี่คูณสี่ครับ
ห้องนอนสี่คูณสี่โหห้องนอนนี่
ครับ
ปลั๊กเยอะเช่นกันนะ
ครับ
หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหกจุดโหช่างไม่ห่วงปลั๊กจริงๆเนาะเพราะปกตินะห้องนอนอ่ะเวลาหนูไปถ่ายเนี่ยเขาให้เต็มที่แค่สองจุดนะคะ
อืม เนี่ย
อันนี้
ครับตอนนี้ไฟผมทำเป็นไฟสองทางด้วยครับ กรณีเราเข้าไป กรณีเราเข้าไปไปข้างใน นะครับเวลาเราเราวางเตียงปุ๊บเราเราลงไปนอนแล้วไม่ต้องไปเกี่ยงกันมาเปิดมาเปิดปิดไฟที่นี่เราสามารถที่จะเปิดปิดที่นี่ได้เลยครับ นี่ครับหัวเตียงปิดได้เลย
อ๋อคือช่างต่อสองจุด
ใช่ต่อต่อสองจุดเลย
อืมคือดีมาก
ซึ่งอาจจะไม่ ที่ไหนอาจจะไม่ค่อยมีทำให้หรอกแต่ผมมาทำให้ทุกหลัง
อ๋อ
เพราะว่าคิดว่า
เขาเรียกว่า signature นะ signature เลยนะคะของบ้านหลังนี้นะก็คือ
คือดูแลครับ ดูแลลูกค้าเหมือนเหมือนบ้านตัวเองแหละพูดง่าย
อ่าช่างช่างแจ็คบอกดูแล
ครับ ครับครับ
บ้านลูกค้าเหมือนบ้านตัวเองเนาะ
ดีกว่าตัวเองไม่ถึงขนาดนี้
อันนี้เป็นกระจกนี่ประตูเนี่ยไซส์อะไรคะเนี่ยตัวนี้
ครับ ตรงนี้มันหกตรงนี้มันบานเต็มมันอยู่ประมาณเมตรแปดครับเมตรแปดสิบบานละหกสิบเซนพอเปิดแล้วมันจะเหลืออยู่ประมาณเมตรยี่สิบ
เปิดแล้วอยู่เมตรยี่สิบ
ประมาณเมตรยี่สิบประมาณ
ประตูอย่างนี้แพงไหมคะ
ก็จะแพงกว่าทั่วๆไปนิดนึงเพราะว่ามีซอยมันแพงกับตัวซอยครับตัวนี้ ครับหนึ่งหนึ่งปีเนียมดำก็น่าจะแพงกว่าทุกตัวอยู่แล้วครับ แล้วก็มีมีการซอยตรงนี้เพื่อให้เพื่อให้ความแข็งแรง จกแข็งแรงแล้วมีมิติมาอีกหน่อยหนึ่งครับ
คือความสวยงามมีมิติด้วยแล้วก็แข็งแรงกว่าเดิม
ใช่ใช่ ครับครับ
ด้านด้านนอกเป็นระเบียงใช่ไหมคะเรียงระเบียงกระจกนี่คืออันนี้เจ้าของบ้านก็ request มาเหมือนกันว่าต้องการแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
นะคะเหมือนแบบรีสอร์ทเลยนะเวลาเรามาก็
ครับ
ออกมาด้านนอกนะ อันนี้เป็นเป็นอะไรคะเนี่ยเป็น tempered glass ไหมคะกระจก
เป็น กระจกนี่กระจก temper ครับ
tempered glass
ครับ temper ครับตัวนิรภัยอ่ะครับ
อืม เป็น safe safe ด้วยเนาะ
ตัวนี้ เราครับตัวนี้งานยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ต้องเก็บมาซีลมาเก็บสีอะไร
ขนาดเท่าไหร่คะ
ระเบียงใช่ไหม
จ้ะ
เมตรยี่คูณสี่เมตรครับ
เมตรยี่คูณสี่เมตรนะคะโอ้โหไฟสวยมากเลยไฟนี้เจ้าของบ้านซื้อเองหรือว่าช่างเป็นคนซื้อให้คะเนี่ย
ลูกลูกค้าซื้อมาครับตัวนี้
อ๋อ
ไฟนอกบ้าน
ส่วนมากไฟก็จะเป็นลูกค้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับแต่ค่าลงค่าแรงก็ช่างรวมไปหมดแล้ว
อ๋อรวมหมดแล้วนะคะ
ตามตามให้ทุกหมดครับ
คือเก็บงานแล้วก็รายละเอียดดีมากนะคะคิ้วนี่เก็บแบบอลูมิเนียมทั้งหลังเลยเนาะ
ครับ ครับ เพราะคิ้วต้องใช้อลูเพราะว่าดูความแข็งแรง เพราะดาวไลท์
อืมโห
ดาวไลท์ทั้งหมดมันเยอะนะ
ไฟ
เยอะทุกจุดครับ
ค่ะ
อันนี้ไฟ
ต่อมาช่างจะมาพาไปดูห้องอะไรจ๊ะ
อันนี้ไฟชั่วคราว
อันนี้เราเดินไปสองห้องนอนแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็สองห้องน้ำแล้วเรามาถึงห้องนอนที่สามกันดีกว่าค่ะ
ครับ
ทางเดินเหมือนกันใช่ไหมคะตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าห้องอะไรคะตรงนี้
ใช่ครับ ตัวนี้ที่วางอะไรกาแฟชงกาแฟ
ชงกาแฟตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะประมาณนี้อ่ะเป็นเคาน์เตอร์นี่ช่างก่อให้ไหมคะ
ครับ ใช่ตู้เย็น ตู้เย็น พร้อม
ก่อหมดตัวนี้รวมไหมคะ
ครับ ตัวนี้ไม่รวมลูกค้าซื้อมา
ไม่รวมลูกค้าซื้อมาเป็นก่อเขาเคาน์เตอร์ให้ก่อ
ครับ ครับ
top ให้นะจ๊ะ
ครับ
ขนาดเท่าไหร่คะเป็นโซนแบบว่าหนูเรียกว่าโซนกาแฟแล้วกันอ่ะขนาดเท่าไหร่คะตัวนี้
โซนโซนกาแฟอยู่ประมาณสองเมตรคูณเมตรแปดสิบ
สองเมตรคูณเมตรแปดสิบโห
โซนกาแฟครับ
มา มาค่ะเรามาถึงห้องนอนที่สามแล้วนะคะโหทำไมทำไมห้องนี้แบบว่ากระจกเยอะจังเลยคะช่าง
เหมือนก็จะโชว์มุมหน้าบ้าน
โชว์มุมได้บ้านอ๋อ
ว่า เวลาคนเข้าคนออกจะได้มองเห็นไหม จะได้ครับครับ
มีมิติแล้วก็มองเห็นด้านในเนาะ
ครับ ช่างก็เปิดไฟต่อไฟชั่วคราว
จ้ะ
อันนี้ไฟ
ขนาดห้องห้องนอนที่สามเนี่ยขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ก็สี่เมตรคูณคูณสี่เมตรเหมือนกันครับ
สี่เมตรคูณสี่เมตร
ครับแต่มันจะมีเว้าเข้าห้องน้ำนิดนึงครับ
ห้องน้ำ ห้องน้ำแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ขนาดห้องน้ำนี่เท่ากันไหมคะขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ห้องน้ำตัวนี้มันสองเมตรคูณคูณสองเมตรห้าสิบ
เมตรคูณสองเมตรห้าสิบ
ครับ
เจ้าของบ้านเลือกกระเบื้องเหรอคะ
ประมาณเรื่องหมดเลย
ช่างมี budget ใช่ไหมคะว่าให้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
มีครับ
ในการเลือกของนะไม่ใช่แบบว่าอ่า
ใช่
ให้ช่างเป็นคนจัดการนะเจ้าของบ้านมีสิทธิ์เลือกนะคะเวลาทำอะไรเนาะ
ใช่ครับประมาณเลือกเองแล้วราคาช่างก็จะให้ราคา
เลือกกระเบื้อง เลือกสี อยู่ในราคาแล้วไปเสร็จนี้
ใช่ครับ
หรือว่าบ้านท่านผู้ชมนะคะมีพื้นที่น้อยนะคะก็สามารถโทรคุยกับช่างได้เลยนะว่าต้องการบ้านแค่นี้ต้องการแต่แบบเนี้ยอ่าทำได้หรือเปล่าย่อหน่อยนะเพราะว่าหลังใหญ่มากจริงๆอยู่ในเอ่อหนูคิดกับช่างแล้วอยู่ที่สองร้อยสิบหกตารางเมตรนะ
สอง ใช่ครับ
ราคาเฉพาะตัวบ้านนะท่านผู้ชมนะอ่ะเราไปถึงโซนต่อมานะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าระเบียง
ระ ระเบียงระเบียงออกห้องนอน
ระเบียงนะ
ครับ
อาจจะแบบมีเดี๋ยวหนูขออนุญาตนิดนึงระเบียงนี่ขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ช่าง
อันนี้ก็มี
ระเบียงนี้หนึ่งเมตรคูณสี่เมตรครับ
หนึ่งเมตรคูณสี่เมตรเนาะจะเล็กกว่าตรงโซนนู้นหน่อยใช่ไหมคะ
คูณสี่เมตร ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะมาถึงโซนต่อไปค่ะช่าง
ก็มีโซนครัว
อันนี้เป็นห้องครัวโอ้โห
ห้อง อันนี้ห้องครัว
ขนาดเท่าไหร่คะครัว
ครัวมันสี่เมตรเหมือนกันครับสี่เมตร
แล้วก็ยาวไปเท่าไหร่คะ
ยาว ยาวสิบเมตร
ยาวสิบนะคะกว้างสี่ยาวสิบยาวไปถึงนู่นเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นกระจกอะไรคะเนี่ยช่างสามคือแบบเปิดได้สามบานทีเดียวเหรอคะ
ยาวสิบเมตร ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
เปิดได้ไหมคะเนี่ย
เปิดได้เลยครับเป็นบานเปิดครับ เรียกว่าคล้ายๆกับบานเฟียมครับ
ดีไซน์สวยมากเลยนะหนูเห็นนะ
ก็
สีนี่เจ้าของบ้านก็เป็นคนจัด
เลือกใช่ครับ
ชอบเองใช่ไหมว่าสีอะไร
เข้ามาเลือกใช่ สีแล้วสีแล้ว
เออสีอะไรคะใช่
สีไล่ คิว เอ อยู่แล้ว คิว เอ แบบเช็ดได้นอกใน
เขาเรียกว่าสีอะไรคะสีเขียวอ่อนสีใบสีเขียวเอ่อตอง
อ๋อ มันออกมันออกมันออกเขียวเขียวอ่อนเขียวอมเทาอ่ะ
เขียวอมเทา
ครับประมาณนั้นครับ
อ๋อ อันนี้ช่างก็ปูถึงไหนคะเนี่ยกี่ความความสูงเนี่ยค่ะ
ความสูงหลังหลังกบครับจะได้แมทกันครับหลังความสูงก็ประมาณสองเมตรคือหลังวงกบพอดี
สองเมตร
จากเคาน์เตอร์ไปครับ
จากเคาน์เตอร์ไปอ๋อประมาณสองเมตร
ใช่ครับ
นะคะก่อ top ก่อเคาน์เตอร์ให้เป็นทรง L ด้วย
ครับ
นะคะโอ้
ตัว L แล้วมีตู้ เครื่อง
ค่ะ ต่อมานะเรามาดูกันที่อันนี้เป็นห้องห้องน้ำห้องรับแขกใช่ไหมคะ
ห้องน้ำ ห้องใช่ครับห้องน้ำที่สี่
ห้องน้ำ
ห้องน้ำที่สี่ครับ
ห้องน้ำเท่าไหร่จ๊ะ
ห้องน้ำที่อันนี้ห้องน้ำสี่
ห้องน้ำที่สี่นะขนาดกว้างเท่าไหร่จ๊ะ
ครับ กว้างเมตรยี่สิบคูณสองเมตร
อืม โอ้ก็ห้องนี้กระเบื้องสวยมากแต่ละห้องนี่กระเบื้องแบบคนละ
ใช่ครับคนละสีเลยคนละลายคนละสีเลยครับ
คนละลายเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูจะเก็บภาพสวยๆนะคะไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วกันว่าห้องน้ำแต่ละห้องสีกระเบื้องเป็นแบบไหนแล้วก็สวยแค่ไหนนะ
ครับ
อันนี้โซนอะไรคะท่านผู้ชม
นี่โซอันนี้
อ่ะใช่ใช่
อันนี้เครื่องซักผ้าครับ
อ่ะโซนซักล้างโซนซักล้างใช่ไหมคะขนาดเท่าไหร่จ๊ะโซนซักล้างเนี่ย
เครื่อง นี่เครื่องซักผ้าอย่างเดียว
อืม
เมตรห้าสิบคูณสองเมตรครับเครื่องซักผ้าอย่างเดียว
เมตรห้าสิบคูณสองเมตร
ครับ
ความสูงก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นห้องอะไรคะเก็บของ
ครับ ห้องเก็บของ
เก็บปั๊มอะไรอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
ครับครับเก็บพวก
โอ้ท่านผู้ชมมีห้องเก็บของด้วยนะ
เครื่องมือ ห้องเก็บเครื่องมืออะไรที่ไม่ได้ใช้งานอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้ ท่านผู้ชมลองคิดดูแล้วกันนะสองร้อยสิบหกตารางเมตรนะ
ครับ
แล้วก็แยกห้องเนาะแยกสัดส่วนได้ลงตัวมากอันนี้ขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้
ห้องเก็บของ
สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบครับ
สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบสูงสามเมตร
ครับ
โอ้ ยอดและห้องสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นโซนหลังบ้านแล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้คือ
นะหลังบ้านนี่ขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้ซักล้างครับ
โอ้สันล้าน
ซักล้างสี่เมตรคูณคูณเจ็ดเมตร
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยช่าง
อันนี้คือมันเป็นฝาบ่อพัก
บ่อพัก
ฝาฝาทางแซดอะ ทางแซดเวลาชักโครกเรามาพวกอะไรตรงนี้เวลามีปัญหาคือมันจะสามารถที่จะเปิดมาสวิตช์ได้
อ๋อถังแซกที่ปิดฝาถังแซกนะคะ
ครับ ครับครับ
อันนี้รวมในราคานี้ไหมคะหรือว่าเจ้าของบ้านรวมแล้วมีถังแซกให้ด้วย
รวมแล้ว รวมแล้ว มี
กี่ถังคะเนี่ยทั้งหลังเนี่ย
ทางหลังถังเดียวครับ
ถังเดียว
เพราะว่าระบบท่อมันเดินมารวมกันหมดครับแล้วก็มีตัวระบายครับ
ระบบท่อรวมกันหมดอันนี้
อันนี้แทงน้ำ
แทงน้ำ
ครับแต่ตัวนี้เป็นบ่อบ่อเก็บ
ค่ะ จ้ะ
อันนี้เป็นบ่อ เพราะว่าท่อเทศบาลยังไม่เข้ามาตอนนี้บ่อน้ำทิ้ง
บ่อน้ำทิ้งอ๋อ
ครับเม็ดเม็ดห้าสิบ
ทำ ทำไว้เผื่อเลยเนาะทำเขาเรียกเดินเดินเผื่อไว้เลยเผื่อแบบว่า
เผื่อไว้เลยครับ ใช่ครับครับ
มีน้ำด้านหน้าก็ปล่อยไปด้านหน้าเลยใช่ไหมคะ
ครับ เมตรห้าสิบครับ บ่อปอกใหญ่เมตรห้าสิบลึกเจ็ดปอก
โห
ลึกอยู่ประมาณ มันเกือบสิบเมตร
ขนาดเท่าไหร่คะเนี่ยโซนซักล้างเนี่ยค่ะ
ตัวนี้สี่เมตรครับคูณสิบเมตรเฮ้ยเจ็ดสี่เมตรคูณหกเมตร
สี่เมตรคูณหกเมตรนะ
หักล้าง
เรามาดูโซนสุดท้ายแล้วนะจะเป็นที่จอดรถ
ที่จะรอครับ
รวมในราคานี้ด้วยท่านผู้ชม
ครับ รวมมาไม่ไม่ถึง
โอ้โหไม่ถึงเนาะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย
อยู่ราวๆประมาณนั้นครับ
เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะต่อตารางเมตรค่าของค่าแรงแล้วเราช่างใช้อิฐอะไรคะเนี่ยหลังเนี้ย
อิฐ อิฐแดงครับอิฐแดงอิฐแดงอิฐแดงปูนเสือซูเปอร์ปูนเสือคุณภาพอยู่แล้ว
ใช้อิฐแดงนะท่านผู้ชมนะ ปูนอย่างดีนะแล้วก็
ปูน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 เสือปูนโครงสร้างกับปูนปอร์ตแลนด์อยู่แล้ว
ปูนปอร์ตแลนด์นะคะโครงสร้างดีนะดีที่สุดแล้วของปูนแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับแล้วก็เหล็กเหล็กคานเหล็กสิบสองแปดเส้น
อืม
ตัวหนึ่งต่อคานตัวหนึ่งใช้เหล็กแปดเส้นคาน
อืม
ครับ
ที่จอดรถนี่ขนาดเท่าไหร่คะกว้างยาวอะคะ
มันมันลึกหกเมตรห้าสิบ ความความลึกนะครับแต่ความกว้างสิบเอ็ดเมตร
หกเมตรห้าสิบนะ
ไม่มีเสากลางไม่มีเสากลาง
กว้าง ไม่มีเสากลางคือยาวไปเลยนะคะ
คือ มีเสาแค่ริม ครับ
อันนี้คือรวมหมดแล้วในราคานี้
รวมมาแล้วพร้อมไฟ
พร้อมไฟพร้อมไฟด้วย
ไฟ นี่เดินไฟพร้อมติดแล้วไฟติดออโต้ด้วยกลางคืนติดอัตโนมัติ
อ๋อ เป็น auto auto ไฟนะคะพอเวลามืดปุ๊บรู้แล้วหกโมงปุ๊บไฟเปิดเองเลย
ครับ ครับ ครับลักษณะนี้แหละครับ
อ๋อช่างเดินไฟให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอิฐอะไรคะช่าง
ก็อิฐบล็อก
อิฐบล็อกโชว์อะคะ
อิฐ อิฐบล็อกสี่รูเรานี่นะครับ จะมีอิฐบล็อกรู
อืม
อิฐบล็อกรูก็ก้อนหนึ่งก็จะมีสองรู บล็อกเราทำ
ก้อนหนึ่งมีสองรู
ครับ
คือทำให้โป่งเนาะที่จอดรถโป่งเนาะไม่ไม่ร้อนมีฉนวนให้ด้วยเหรอคะ
ครับใช่ใช่ครับ ครับ ฉนวนครับฉนวนนี่ยังดีครับ
ราคานี้ ฉนวนด้วยติดฉนวนกันความร้อนให้ด้วยเหล็กดูท่านผู้ชมลองดูนะ
ครับฉนวนยังดี ครับ เหล็กกำมะไนครับเหล็กเหล็กกล่องเหล็กกล่องครับ
เหล็ก เหล็กกัมมันไนท์ เหล็กกล่อง
ได้ใช้กล่องกำมะไนแต่ว่าทาสีดำ ไม่ใช่เหล็กดำ
แล้วดีไซน์แบบว่าคือกลมกลืนนะคะที่จอดรถกับตัวบ้านกลมกลืนเลยนะหลังคาใช่ไหมคะกับที่จอดรถกลมกลืนกันเลยนะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เป็นทรงกล่องเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่ไอ้ไม้เชื้อราที่ทรงกล่องเนี่ยมันไม่ใช่เชื้อราตัวถูก มันแพงกว่าไอ้ตัวธรรมดาประมาณสามเท่า
อ๋อเขา
ตัวนี้มันจะเป็นตัวแพงไง
เป็นตัวแพงเลยนะคะเป็นตัวอย่างดีเลย
ใช่ครับตัวแพงใช่ตัวดีเพราะว่ามันมันจะมีร่องในตัวบางใบไม่ให้น้ำมันย้อน
อ๋อก็คือว่าเวลาเราเราทำบ้านกล่องเนี้ยเราต้องซื้อแบบวัสดุที่เกรดดีเพื่อที่จะอายุการใช้งานเนี้ยก็คือจะนานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ ลักษณะประมาณนี้ครับตัวนี้ตัวนี้มันจะค่อนข้างจะค่าใช้จ่ายจะสูงหน่อย ตัวไม้ฝาเนี่ย ครับ
อืม
แล้วก็
ฝ้าฝ้าระบายใส่ตะแกรง
ฝ้าเรา
แล้วฝ้านี่เป็นเป็นฝ้าระบายใช่ไหมคะ
เป็นฝ้าระบายมันมีตะแกรงในตัวอยู่แล้ว
อ๋อ เป็นฝ้าระบายตัวนี้
ครับ
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย ที่มีตะแกรงในตัวเนี่ยค่ะกันแมลงอ่ะ
ก็คือมันราคามันอยู่ในในในราคานี้อยู่แล้วครับ
อืม
ครับของของ เอส ซี จี ของตาช้าง
อ๋อของอย่างดีก็คือแบบช่างทำให้เกรด
ครับ
A หมดเลยเกรดดีๆหมดเลยใช่ไหมคะคือไม่ต้อง
ใช่ครับค่อนข้างค่อนข้างจะ
service แล้วนะทำดี
พูดง่ายคือถ้าทำแล้วถ้าทำดีแล้วเราไม่ต้องไป ไม่อยากไป service
อ๋อ
ถ้าเราทำไม่ดีที่แรกก็คอย service อยู่นั่นแหละเพราะงั้นคือไม่อยากจะ service คือครับ
อืมโหกับราคานี้ทำได้ยังไงนะ
แล้วครับ
พอดูแล้วพอดูแล้วรวมๆนะท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าแพงจัง อ่าล้านแปดแต่จริงๆแล้วดูช่างดูเวลาเราช่างพารีวิวนะแล้วก็ดูรายละเอียดว่าช่างทำได้จริงนะหนูเลยคุยกับช่างแล้วก็ราคานี้รวมรวมอะไรคะ รั้วด้วย
รวมรั้วรวมรั้ว
รวมรั้วด้วยค่ะท่านผู้ชม
รั้วเนี่ยสองไอ้ที่สองงานเนี่ยก็ไม่น้อยนะ
สองงานท่านผู้ชม
<laughs> ที่สองงาน
สองงาน
ครับที่สองงาน
ช่างทำรั้วเนี่ยสองงานนะอ่า
ครับพร้อมทาสีพร้อมทาสี
พร้อมทาสี
ครับ
ข้างนอกไหมคะหรือว่าแค่ข้างในฉาบในแล้วก็ทาสี
ฉาบฉาบ ฉาบนอกในแต่ทาสีเฉพาะข้างในแต่ว่าที่ติดสองข้างที่ติดสามด้านเราต้องทาหมด ทาสีสามด้านไม่ทาได้ด้านหลังอย่างเดียว
อืมอ๋ออ๋อ
แต่ข้างหลังนั้นทาฉาบด้วยนะ
ฉาบด้วย
ฉาบด้วยเพื่อไม่ให้อิฐเราผุก่อน ถ้าเราไม่ฉาบแล้วอิฐเราจะก่อน
อืม
อายุการใช้งานไปห้าปีสิบปีไปอ่ะอิฐมันจะมีปัญหาแล้วสีเราจะชื้นพอง เพราะงั้นต้องฉาบ
อ๋อ
ครับ ออกไปฉาบ
แล้วหนูสอบถามเลยค่ะถ้าสมมติแบบช่างเขาอ่า คนที่กำลังดูเนี่ยท่านผู้ชมกำลังดูเนี่ยแล้วแบบ พอไปถามรั้วเนี่ยรั้วราคาแพงมากเขาคิดกันอยู่ที่ตารางเมตรใช่ไหมแต่ช่างคิดเป็นราคาอะไรคะ
ครับ เป็นเมตรครับ
เป็นเมตรนะคะ
หน้าหน้าหน้ายาวอย่างเดียวความสูงก็มาตรฐานคือสองเมตร
ให้ความสูงสองเมตรเลย
ใช่สูงสองเมตร
อ
สองเมืตรนี่ไม่รวมไม่รวมคานนะคานต่างหาก
ม อ๋อคือคานฝังเข้าไปแล้วนะ
คานฝังไปแล้วคานลอยต่างหากจากฝังหรือจะลอยก็แล้วแต่ไม่ไม่นับคานนับแต่อิฐอย่างเดียวอย่างน้อยอิฐต้องก่อเก้าก้อนแล้วก็เททับหลัง
เททับหลังให้ด้วยเห็นไหมคะ
ครับ ครับ
ดีมากเลยนะคะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวหนูเก็บบริเวณนะเนี่ยด้านหน้าเรียกรวมประตูไหมคะเนี่ย
ประตูไม่รวมครับมีประตูกับไม้ไม้ที่โชว์ลายเนี่ยไม่ไม่รวม
โอเค
ครับครับ
โอเคค่ะงั้นขอบคุณมากนะคะช่างแจ็คนะที่ให้ข้อมูลกับบ้านหลังนี้เดี๋ยวหนูจะเก็บภาพสวยๆนะให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ
กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็มา ชลบุรี
โอเค
Rayong
โอเค
จันทบุรีที่ที่เคยสร้างมาแล้วครับ
โอเคโอเคค่ะ
ที่อื่นยังไม่มีไปครับ
ก็คือ โอเคค่ะใครชื่นชอบนะผลงานของช่างก็สามารถโทรติดต่อได้ช่างแจ็คนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้หนูกับช่างนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี